ค่ะพี่น้อง เอาขนมจีนมาส่งร้านอร่อยแล้วนะคะ แต่เช้าเลย พักตรงนี้ดีกว่า สายนิรภัยพี่น้อง สายนิรภัย มื้อนี้ไปเช้าจักหน่อยค่ะ 2 โมง โอ้ย ถนนน่ะ ถนนจะมาโหขาด ขนาดถนนในเมืองเลยนี่พี่น้อง เส้นบ้านอาอ้อยนี่ ขรุขระเหลือเกิน ไปทำงานนำกันจ้ะ มื้อคืนบ่ได้คุยกับพี่น้องเลย ก็ไลฟ์สดขายสบู่ทางช่องติ๊กต็อกอยู่พี่น้อง ว่าขายได้มื้อละก้อนสองก้อนก็ยังดีพี่น้อง อยากขาย อยากขายนะคะ อยากขายสบู่ ได้มาก็มาต่อยอดมาดำรงชีวิตค่ะพี่น้อง เฮ็ดไป เงินเดือนน้อยก็ต้องหาเฮ็ดหลายอย่างค่ะพี่น้อง รถติด รถติดค่ะพี่น้อง เฮ็ดงานแต่เช้า เมื่อคืนก็ฟ้าฮ้องบึ้มบั้มบึ้มบั้ม ฮ้องแฮงแฮง เป็นตาตกคักตกแน่ อาอ้อยก็ภารกิจทุกมื้อค่ะพี่น้อง นึ่งข้าวสองหวด ขนมจีนสองหม้อ ทุกเช้า เฮ็ดส่งให้น้องนะคะ ภารกิจนี่ เฮ็ดเสร็จแล้วก็ไปทำงานค่ะพี่น้อง บัดนี้อาอ้อยก็สิกลับมาเฮ็ดหมูยอ น่าจะประมาณต้นเดือนเนี่ยพี่น้อง เริ่มเคลียร์สถานที่แล้ว สิเฮ็ดหม่องห่อหมูยอ ผู้ใดอยากเบิ่งวิธีห่อหมูยออาอ้อยก็สิลงคลิปให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ทบทวนเบิ่งก็ได้ หรือย้อนไปดูคลิปเก่าๆของอาอ้อยก็ได้ค่ะ อาอ้อยเฮ็ดหมูยอ บัดนี้ก็สิเฮ็ดผู้เดียวเด้อพี่น้อง เพราะก็มีลูกค้าถามอยู่นะคะ หมูยอคุณทิพย์นะคะ ใหม่สดทุกวันค่ะพี่น้อง นึ่งใหม่ๆฮ้อนๆทุกมื้อค่ะพี่น้อง หมูยอคุณทิพย์นะคะ เพราะว่านึ่งแล้วก็อาอ้อยก็เอาไปส่งเขาเจ้านำ ลูกค้าก็ถามอยู่ว่าพี่อ้อยจะเฮ็ดหมูยอตอนไหนนะ เฮ็ดแล้วค่ะพี่น้อง มันขาดนำทุนทรัพย์นี่ล่ะ ต้องหาต้องอันนั้นไป ทุกอย่างเฮ็ดหยังมันก็ต้องมีทุนมีฮอนค่ะพี่น้อง เฮ็ดหมูยอ ห่อเอง เฮ็ดเอง นึ่งเอง อาอ้อยก็จะได้เฮ็ดผู้เดียวนะพี่น้อง ก็ห่อได้อยู่มื้อละ 100 กล่อง โอ้ 100 แท่ง มื้อละ 100 แท่ง 100 200 แท่ง อาอ้อยก็ห่อได้ แต่ว่าจะมีปัญหาเรื่องมือจ้ะ มือเจ้าของน่ะ มันเป็นมือปวดมือเรื้อรังมาแต่สมัยห่อหมูยอแล้วค่ะ อาอ้อยเคยไปฉีดข้อมือมาแล้ว มีปัญหาเรื่องข้อมือ เพราะว่าเราบ่เคยเฮ็ดงานหนัก ตอนนั้นอาอ้อยห่อหมูยอบ่เป็นเด้ บัดนี้ห่อหมูยอเป็น บัดนี้มีปัญหาเรื่องมือค่ะพี่น้อง อาอ้อยต้องเฮ็ดกายภาพตลอด ช่วงนี้ก็ไปกายภาพ ไปนวดแผนโบราณค่ะพี่น้อง สาธุ ถึงศาลเทพารักษ์แล้วนะคะ ขอให้แฟนคลับอาอ้อยสุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองเยอะๆ สิได้ซื้อสบู่อาอ้อยนะคะ อาอ้อยก็คือกันค่ะ เฮ็ดหยังก็ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อันนี้อยู่ในห้องส่ง เฮาก็เว้าสู่กันฟัง เม้ามอยกันไปค่ะพี่น้อง บ่มีไผถามก็สิเว้าไป เฮาบ่ได้ไปเว้าพื้นเรื่องคนอื่น เว้าสู่กันฟัง กิจวัตรประจำวัน การดำรงชีวิตของแต่ละคนนะคะ อาอ้อยก็ไปจั่งซี้ล่ะ เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ เฮ็ดไป คิดดีทำดีไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง บ่ได้ไปข่มเหงผู้ใดดอก เฮ็ดไปตามภาษาเจ้าของน่ะ อยู่แบบพอเพียงนะคะ น้ำพริกอาอ้อยก็เฮ็ดเป็น แหนมอาอ้อยก็เฮ็ดเป็น เฮ็ดเป็นหมดอะพี่น้อง เพราะว่าค้าขาย เฮ็ดค้าขาย ตอนนั้นก็น้องสาวซอย พอเขามาขายตำบักหุ่งเขาก็บ่ได้ซอย ตอนนั้นมีคนเช่าบ้านอยู่ เขาก็ได้มา ก็จ้างเขาเจ้ามาซอยห่อ เก่ง มือซ้ายมือขวาอาอ้อยเด้อล่ะ น้องสาวกับน้องอีกผู้หนึ่ง ไว้ใจได้ อาอ้อยก็ทำงานอยู่บริษัทเป็นฝ่ายการตลาดหาลูกค้า ทางนี้เป็นฝ่ายห่อออเดอร์ให้ หาออเดอร์ให้ เฮ็ดไปจั่งซี้พี่น้อง เฮ็ดว่ามันเกือบ 20 ปีพุ้นละ เฮ็ดไป อันนี้ก็ต้องมาหักเหเปลี่ยนแบบใหม่ แต่ว่าหมูยอเฮาก็เฮ็ดเสริมอยู่แล้วค่ะพี่น้อง ใกล้ถึงที่ทำงานแล้ว เดี๋ยวเจอกันนะคะ อย่าลืมอุดหนุนสบู่ KP คาเวียร์อ้อยนำค่ะพี่น้อง ใช้ดี ใช่ดี ใช้ดี ใช้ดีจึงบอกต่อ สบู่ KP คาเวียร์ พอดีจะแวะซื้อของอยู่เซเว่นค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ